มาแล้วครับทุกคนอาหารมื้อแรกของลูกปลาช่อนของเรา ก็จะต้มน้ำให้เดือดนะครับ แล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไป แล้วก็ตีไข่ในน้ำร้อนนะครับ ให้ไข่แตกตัวเหมือนทำไข่เจียวนะครับ ก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ ให้ไข่ได้ที่ พอไข่ได้ที่เสร็จเราก็เอาไข่ลงไปต้มในน้ำร้อนนะครับ 1-2 นาทีนะครับ ลักษณะไข่ก็ จะเหนียวข้นนะครับ ตอนนี้ก็คือไม่ต้องให้ไข่แข็งมากนะครับ ให้ มีน้ำลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อเรานำไปให้ลูกปลาช่อน เราก็จะรอให้ไข่เย็นตัวลงแล้วเราก็นำไปให้ลูกปลาช่อนได้เลยนะครับ ต้องให้จำนวนไม่เยอะนะครับ มื้อแรก เพราะว่าถ้าเรา ให้จำนวนเยอะ น้ำจะเน่าได้นะครับทำให้ลูกปลาตายนะครับ อันนี้ถ้าเราให้ไข่ทุกวันนะครับ เราต้องถ่ายน้ำสม่ำเสมอนะครับ เดี๋ยวเราไปตามหาลายแดงใน EP ถัดไปกันนะครับ